Hello มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีแว่นสีชมพูด้วยนะคะ I'm a Barbie girl in the Barbie world Life is plastic Fantastic <laughs> อ่า เราตัวเรานะ ตัวเราทุกอย่างเนี่ยเป็นพลังงานนะ ทุกคนเป็นคลื่นพลังงานนะคะ แล้วก็ตัวเราก็เป็น เสาสัญญาณใช่ไหมคะ อันนี้มาจาก The Secret นะคะ หนังสือ The Secret หนังสือกฎแรงดึงดูดที่ขายดีทั่วโลกของคุณรอนดาเบิร์นเนาะ ก็คือตัวเราเป็นสัญญาเสาสัญญาณแล้วก็ ส่งคลื่น ออกจากตัวเราอยู่แล้วตลอดเวลา ถ้าเราปล่อยคลื่นความถี่ทางด้านบวก เราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ถ้าเราปล่อยคลื่นสัญญาณ ลบๆ ก็จะดึงดูด เรื่องลบๆเข้ามาในชีวิต อันนี้ก็คือ the basic ที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว <laughs> สวยมากใช่ปะเออ มันมีไอเนี่ย มันมีฟิลเตอร์ใหม่นุ่มนิ่ม เป็นแว่นปลอมนะนี่ <laughs> แว่นแว่นปลอม <laughs> แว่นแว่นบาร์บี้นะคะ เราทุกอย่างเนี้ยมันก็เป็นพลังงานทั้งหมดเลยนะ คุยกันอยู่เนี่ยก็เป็นพลังงาน ถ้าเตยแบบ สมมุติว่าไหนอารมณ์ดีอย่างเงี้ย เปิดกล้องมา ไม่ต้องพูดอะไร ร้องเพลงเฉยๆยังได้อะคนมาดูก็ได้รับพลังงานดีๆไปแล้ว แต่ถ้าเตยวันหนึ่งสมมุติว่าอารมณ์ไม่ดี ต่อให้จะมาพูดสัจธรรมสวยหรูแค่ไหน คนดูก็จะแบบเหมือนได้รับพลังงานที่มันจะรู้สึกไม่ค่อยดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่พอนะ มันเป็นก็เป็น vibration co-create กันอีกว่า อืม มันเป็นมันมีแต่การ co-create เนาะทุกคน vibration match ก็คือว่า เหมือนแบบ บางทีคนมาดูอะไรอย่างเงี้ยเขาส่งพลังงานอะไรบางอย่างออกมา มันก็จะเป็นความไม่บังเอิญที่เราอ่ะ ก็พูดเรื่องนั้นออกไป <laughs> มันมีแต่ความ co-create และ vibration match you are อะไร where are you heading today แปลว่าอะไรเธอ
เราจะไปไหน
เหรอ เฮ้ยทำไมเธอแปลออกอ่ะ Where are you heading today เนี่ยนะ ว้าว สุดยอดเลยอ่ะ ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อน Go to enjoy หล่ะล้า อืมเดี๋ยวเล่าก่อนจะแบ่งปันอะไรดี <laughs> มีมีมีอะไรมีช่วยคิดหัวข้อไหม <laughs> อ่าทุกอย่างมันเป็นพลังงานเนาะแล้วก็ ทุกทุกอย่างที่เวลาเราไปรับไปอะไรด้วยนะสมมุติว่าคนที่อุ๊ย แต่ก่อนนะก็ไม่รู้หรอกแต่ก่อนแต่ก่อนนะก็ไม่รู้แต่แบบทุกคนที่เราคุยอะไรอย่างเงี้ย มันจะเกี่ยวเนื่องด้วยทุกคนเนี่ยแหละเป็นเหตุผลมันเป็นเหตุผลที่โค้ชครูเขาก็เลยสอนไงให้เราแบบ ให้เราอ่ะไปฟังอะไรดีๆอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะมันเป็นมันแบบมันมันเป็นพลังงานทั้งหมดเลยอ่ะที่มันเข้าสู่เรา มันเกี่ยวข้อง มันเกี่ยวข้องยงแล้ว แล้วมันก็เลยบางสถานที่อ่ะมันก็เกี่ยวเข้าใจปะที่เวลาเขาไปกันแล้วแบบว่า แค่เข้าไปแค่แค่ไปตัวไปอยู่อ่ะก็รู้สึกสงบใจเพราะว่ามันเป็นไวเบชั่นของที่นั่นน่ะเนาะแค่ไปนั่งอยู่ก็แบบรู้สึกดีหรือบางพื้นที่ที่เราไปแล้วมันเป็นเซนส์อะว่าเข้าไปแล้วมันรู้สึก ทะแม่งทะแม่ง <laughs> มันเหมือนเป็นแบบเอออะไรตรงนี้แต่ทุกคนในเนี้ย ก็จะเป็นคนที่จูนพลังงานที่ตัวเองเนาะก็คือพกสวรรค์ไปทุกที่จะไม่คือทุกคนที่มาฝึกสัจธรรมเนี่ย ก็คือไม่ใช่มนุษย์ <laughs> ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็น แต่เป็นอะไรดี เป็นคลื่นพลังงาน <laughs> เป็นคลื่นพลังงานสูงเนาะก็คือไม่ใช่มนุษย์ก็คืออ่าหลายๆคนอาจจะแบบ ด้วยความใช้ชีวิตไม่รู้ก็คือไปไปมั่วใช่ไหมแต่ แต่คนที่มาเอาตัวเองมารู้สัจธรรมก็คือเหมือนคำครูพูดเนาะเป็นคนเลือกสลาดให้ตัวเองใช่ไหมแล้วก็ฝึกคุมพลังงานภายในของตัวเองเป็นคนที่สเตจูนไปทุกที่ใช่ไหมคะก็เลย ไม่ต้องเกี่ยวว่าไปรอรับพลังที่ไหนหรืออะไรแต่กลายเป็นว่าไปอยู่ที่ไหนตรงนั้นก็ เจริญรุ่งเรือง <laughs> จะเสียงดังเพื่อ <laughs> เมื่อวานเนี้ยขนาดไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงนะไลฟ์แล้วหัวเราะเจ็บคอเลย <laughs> ตอนพูดอ่ะไม่ค่อยใช้เสียงหรอกแต่ใช้เสียงเยอะคือตอนหัวเราะเนี่ยแหละ <laughs> มันเสียงทุกอย่างเสียงทุกอย่างมันออกมาจาก <laughs> เป็นบ้าเป็นบ้าไปแล้วจ้ะตอนนี้ <laughs> เจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองคืออะไรนะว่าจะพูดเลยนะลืมแล้ว ล่าสุดตอนนี้ผลไม้ที่บ้านดกมาก <laughs> ไวเบชั่นดียิ่งกว่าปุ๋ย แล้วก็ใครอีกนะ ไม่แน่ใจอ่ะใครก็ไม่รู้ล่าสุดคือทุกวันเนี้ยอะไรที่มันผ่าน ผ่านจากวันนี้ไปอ่ะเกิดขึ้นถัดจากเมื่อวานอ่ะ <laughs> คือลืมหมดแล้ว
น้องดาวแบบ
น้องดาวหรือเปล่าไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ว่าใครเขาก็มาเล่าว่าแบบ
ลองกองลองกองหวาน
ลองกองใช่ไหม
หวาน
ลองกองหวาน
แต่ก่อนไม่หวาน
แต่ก่อนไม่หวานคิดดูดิ การจูนซอสอะลองกองหวาน <laughs> เจ้าปกติไม่หวาน ก็คิดดู
ทำให้ขายได้ราคาดี
ทำให้ขายได้ราคาดีทั้งที่แบบแถวบ้านหรือบ้านอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็น ผลผลิตงอกงามมีคนนึงนะเคยที่ว่าเขาไปเรียนกับครูอ่ะพี่สุบินอ่ะที่แบบพอไปเรียนกับครูแล้วผลผลิตแบบเหมือนเขาบอกว่าผลผลิตปีนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่
แบบ โคตรนำพาความเจริญอ่ะ ขนาดคุณตู่ยังเป็นเลยญาติรอบข้างอะไรเป็นซอสหมด manifest ได้หมดอะนึกอยากกินอะไรก็ได้กินอยากทำอะไรก็ได้ทุกอย่างแบบทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งยายต่างแบบ กลายเป็นได้เป็นซอสไปด้วยแค่ <laughs> แค่เดินเฉียดก็หวานอ่ะเออเออพูดถึงอ่ะมันเป็นพลังงานนะขนาดคุณมนทนาเขาจะเป็นขุมพลังงานของความโชคดีของการถูกเลขเนาะใครที่ได้เข้าไปเฉียดเขาอ่ะ <laughs> ก็จะแมทชิ่งได้การถูกเลขมาด้วยอุ๊ย สอยๆมือนี้วันดีอ่าสวัสดีค่ะคุณพีชคนหล่อนะคุณพีชคนหล่อหลั่นล้าเบิกบานนะคะแล้วก็ แล้วก็หน้ายิ้มตลอดเวลา <laughs> เออเออจำได้ละเพิ่งนึกถึงหนามเตยไปไม่นานเตยก็มาไลฟ์ใช่ไหมแปลว่าจิตคุณมันแบบ co-create มันสร้างชอบแว่นใช่ไหมมีแต่คนชอบแว่นหน้าใสมากก็คือฟิลเตอร์เนี้ย the best ไม่งั้นคงไม่เลือกเมื่อกี้นั่งสบายใจในคาเฟ่จระเข้ก็มาโอ้โหแปลว่าเป็นคนที่ vibration ความรักมากทุกสรรพสิ่งอยากเข้าหาคนที่เป็นพลังงานความรักเนาะหมูหมากาไก่จระเข้มาหมด <laughs> พลังงานความรักดึงดูดทุกสรรพสิ่ง แปลว่าไปไซค่ามือนี่ ถูกเลขติดสองงวดแล้วจ้าจริงๆคุณพิกซ่าเนี่ยไม่ใช่แค่สองงวดนะ ถ้านับมาตั้งแต่ คือมันนับไม่ได้อะมันเยอะไปหมดเนาะนั่นแหละคือพลังงานที่ส่งต่อจากกันนะทุกคนแล้วก็ การ stay tuned ที่กลับมาที่ตัวเราใช่ไหมแปลว่าเราทุกคนคือคลื่นพลังงานที่ vibrate ออกจากตัวอยู่แล้วตลอดเวลา vibrate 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 เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะเวลาคนอันนี้ในนี้ที่คอมเมนต์มามีแต่เทพๆเนาะมีแต่แบบพลังงานเหินฟ้าใช่ปะมีแต่คนถูกเลขคนโชคดีคนปังปุริเย่ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าพูดถึงในคนที่ฝึกใหม่แล้วกันเนาะสมมุติว่าเป็นคนที่ฝึกใหม่ใช่ไหมช่วงที่อยู่ระหว่างการเปลี่ยนคลื่นใช่ปะทุกคนคุณอยากที่จะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเหมือนเห็นแบบคนที่เขามาก่อนคนที่เป็นรุ่นพี่เขาเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นครูอ่านเห็นนุ่มนิ่มเห็นแบบทุกคนอยู่ในความ well being อ่ะเราก็ตั้งจิตอยากที่จะได้รับแบบเขาเราก็มาฝึกใช่ไหมหลายคนจะบอกว่าพี่กำลังจะบินค่ะ เหมือนเหมือนเจอบททดสอบอ่ะ ไม่ผ่านสักทีเนี่ยดึงขาอยู่นั่นแหละ <laughs> ระหว่างเนี้ยต้องแบบให้ stay tuned ไปเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่า เวลาที่คลื่นเราเปลี่ยนเนี่ยกายภาพมันทุกอย่างมันจะค่อยๆเปลี่ยนตามด้วยนะกายภาพ เหตุการณ์ผู้คนสถานการณ์อะไรมันจะถูกจัดเรียงไปทั้งหมดเพราะว่ามันจะมีแต่ความ matching matching คือเวลาที่คลื่นเราดีอ่ะมันก็จะ matching กับสิ่งดีๆตามคลื่นของเราต่อให้เราไม่อยากได้มันก็ยังมาโอ้เงินไม่ต้องมาค่ะอย่ามาเลยแบบไม่ต้องอย่า <laughs> มันก็มาเพราะว่าคลื่นมันเข้าคู่ <laughs> สถานที่สวยงามอาหารอร่อยร้านดีๆเพื่อนดีๆน่ารักน่ารัก ก็มาโดยที่ไม่ต้องแล้วก็ให้เราอะ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความสัมพันธ์กับตัวเองใช่ไหมการมีความสัมพันธ์กับกับซอสของเราก็คือ alignment จูนคลื่นตรงกับซอสเนี่ยแหละจูนคลื่นตรงกับซอสอะเนี่ยแหละคือความสัมพันธ์แล้วสิ่งที่มันขวางใช่ไหมตามทฤษฎีที่เราเรียนมาก็คือ resistance ออกเสียงถูกไหม resistance <laughs> ทำเหมือนพวก Google ตาม Translate resistance resistance เนี่ยมันจะประมาณว่าเหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่สมองความคิดเราผลิตออกมาเพราะธรรมชาติสมองเราเขาจะคิดลบอยู่แล้วใช่ปะเขาก็จะแบบกังวลอนาคตว่าต่อไปอ่ะจะอยู่ยังไง <laughs> เดี๋ยวจะแบบต้องทำนู่นทำนี่เปล่าต้องเตรียมการเผื่ออนาคตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือสมองทำงานเนาะหรืออดีตมันก็จะขึ้นอดีตเรามาซ้ำๆอาจจะเป็นเรื่องแบบ วนซ้ำอ่ะให้เรารู้สึกผิดรู้สึกนู่นนี่นั่นอะไรกับอดีตอันนี้ก็คือเป็นการทำงานของสมองเนาะผู้ที่ฝึกก็เลยแบบเหนือสมองไปอีก <laughs> ไม่คิดอะไร <laughs> เป็นคนที่ไม่คิดอะไรเพราะว่าสมองเนาะเขาก็ทำงานของเขาแต่ว่าทุกๆอย่างอะเวลาที่เราฝึกใช่ไหมก่อนหน้านี้ทั้งชีวิตเนาะที่แบบเขาสอนเรามาเราจะใช้สมองนำใช่ไหมตอนนี้เราใช้จิตข้างในนำ จิตข้างในนี่ทรงพลังเสมอเพราะว่าจริงๆแค่ เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาเมาเมามอยเมามอย แอบเมาเรื่องนี้นิดนึงทุกคนหัวข้ออะไรก็ไม่ได้ตั้งเพราะว่าไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร แม้กระทั่งเรื่อง ความรัก เรื่องแฟนอะ <laughs> แบบ ไม่ไม่มันอุ้ยคิดมานานแล้วนะไม่กล้าพูดเรื่องนี้ คือบางบางคนอะสมมติแบบมามาเปลี่ยนคลื่นใช่ไหม ทำให้บางทีอาจจะแบบ แฟนไม่ matching ไม่ <laughs> รู้จะใช้คำว่าอะไรแฟนไม่ matching อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่ควรทำคือ stay tuned ไปกับ alignment กับความสัมพันธ์ภายในนะเพราะว่าเวลาที่คลื่นเราดีอ่ะมันจะ matching กับสิ่งดีๆเพราะอันนี้คือสัจธรรมมันเป็นกฎของธรรมชาติเลยมันเป็นพลังงาน แล้วอะไรที่มันคนละคลื่นอ่ะมันเป็นธรรมชาติที่มันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วสมมติว่าเราอ่ะเจริญเติบโตพัฒนาไปแล้วอ่ะคลื่นเราเปลี่ยนอ่ะ มันเป็นธรรมชาติที่บาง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  เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ matching อ่ะ <laughs> ไม่รู้ใช้อะไรภาษามนุษย์ <laughs> คลื่นพลังงานที่แบบมันมันไม่ได้เข้าคู่อ่ะมันก็ได้ไม่ได้แมทชิ่งกับเราแต่หน้าที่เราอ่ะเรามีหน้าที่แบบทำให้ตัวเองเจริญจูนถ้าเราอยากที่จะเจริญนะยกเว้นว่าเราไม่อยากเจริญอ่ะก็ไม่เป็นไรมันดีทั้งนั้นเพราะว่าเราเป็นแค่จิตวิญญาณที่มารับประสบการณ์บนโลกใบนี้ใช่ปะ ไม่ว่าจะยังไงก็คือประสบการณ์ที่ดีที่เรา enjoy ใช่ใช่ส้มซ่าเนาะ เออส้มเตยอ่ะเก็ตเลย แบบ คือไม่ใช่แค่ส้มซ่านะเราเห็นเคสส้มซ่าด้วยแต่ว่า แบบเออไม่ไม่ได้พูดอะไรใช่ปะล่ะ <laughs> ไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้เพราะเออเราอะรู้เพราะว่าสมมุติว่าคุณแบบมีภาพในใจตั้งจิตที่คุณจะเจริญรุ่งเรืองภาพข้างหน้าคุณปลายทางอะมันสร้างเสร็จแล้วทางจิตวิญญาณ แล้วทุกอย่างน่ะซอสเขาจัดเรียงมาให้เพื่อให้คุณไปรับสิ่งนั้นใช่ไหม ระหว่างทางอะไรที่มันไม่ใช่บางทีมันก็อาจจะแบบ อ่ะสมมุติ เราปรารถนาที่จะเป็นคนที่แบบมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป อ่ะอันนี้พูดถึงเตยนะแล้วแฟนแบบ ไม่ พอแล้วอยู่เท่านี้ปงแล้วก็อาจจะใช้ชีวิตไหลลง ไหลลงข้างล่างหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไปด้วยกันได้ยังไงล่ะคนนึงอยากไปข้างบนคนนึงอยากไปข้างล่าง <laughs> มันก็ธรรมชาติของคลื่นอะยังไงมันก็ต้องขัด มันก็ต้องขัดแย้งกันอยู่แล้วไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราไหลลื่นไปกับซอนนี่ก็คือทุกกายภาพมายาน่ะปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติไปได้เลยแต่เราอะ stay tuned ไปกับข้างในถ้าเรา stay tuned ไปกับข้างในใช่ไหมแล้วเรา happy มีความสุข มั่นใจได้เลยอันนี้คือตรงตามกฎสัจธรรมอะยังไงชีวิตก็ดีแน่นอนอารมณ์ดีเท่ากับอนาคตดี happy อย่างเงี้ยเป็นความรักไปอย่างเงี้ยมีความสุขส่งออกแต่สิ่งดีๆ มั่นใจได้เลยอะ <laughs> ยังไงชีวิตก็ดีแน่นอนมันเป็นกฎอะคือคิดอะไรมันก็จะ ได้แบบนั้นเชื่อแบบไหนมันก็จะได้แบบนั้นมันมันก็มาจากเราล้วนๆอะมันแค่นี้เลยอะกฎ เราจะตะโกนเสียงดังเพื่ออะไร <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย กายภาพข้างนอกนะ ใครจะเป็นยังไงที่ไหนอย่างไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะให้ให้ให้ทุกสรรพสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติได้เลย <laughs> ไม่ต้องไปแคร็กจักรวาลเรามีหน้าที่แค่แบบ ไปสนใจสิ่งที่ชอบพูดสิ่งที่ชอบคิดสิ่งที่ชอบเสพสิ่งที่ชอบแล้วก็รู้ว่าเราอ่ะชอบอะไรโฟกัสมากลับมาที่ตัวเอง นางฟ้ามาแล้วสวัสดีนะคะคุณวรานันท์กลับมาแบบ stay tuned ที่ตัวเองแล้วก็ฮ่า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  ใครจะถอดแว่นก็ไม่เป็นไร ฉันจะไปต่อในโฟลันลาของฉัน ใช่ไหมที่ครูที่ครูพูดอะจำประโยคไม่ได้ ใครจะไม่สวมแว่นซอสก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่รู้พูดถูกไหม ตอนนี้นั่งคาเฟ่เงยหน้ามองฟ้าเห็นจิ้งจกมองแรงมาก นานแล้วไม่ยอมไปไหน สงสัยเราจะสวยไงพิกซ่าแบบพลังงานพิกซ่าสวยมาก จิ้งจกก็คือแบบมองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ <laughs> มองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ จิ้งจกก็เลยแบบจ้องตาไม่กระพริบเรานะ ถูกงวดนี้ไปต่อเรื่องหวยเนี่ยง่ายสำหรับเห็นไหม หวนก็คือถูกเป็นปกติถึงแล้วนะทุกคน <laughs> ไปแล้วนะคะบ๊ายบายถึงแล้วเนาะขอให้ทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปบ๊ายบาย